สวัสดีครับกิติครับวันนี้กิติอยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับเอาบ้านทรงโมเดิร์นมาฝากครับเดี๋ยวเราไปดูบ้านทรงโมเดิร์นหลังนี้ครับ บ้านหลังนี้คือบ้านทรงโมเดิร์นนะครับ หน้ากว้างครับหน้ากว้าง7 เมตรครับลึกอยู่ที่5 เมตรครับ ลึกอยู่ที่5 เมตร ขอโทษทีครับลึกอยู่ที่ประมาณ5 เมตร 50ครับ ระเบียง2 เมตร 50คูณ7 เมตรนะครับส่วนห้องนอนนี่3คูณ7นะครับแต่ว่ากี่ห้องนอนเนี่ยต้องไปสำรวจภายในครับ ตีฝาบ้านแบบแนวตั้ง แนวนอนลงไปก็คือแบนเกล็ดนะฮะหรือว่าทับซ้อน เสาหน้า6ครับ นี่ฮะช่วงด้านหลังทรงโมเดิร์นนะ หากใครชื่นชอบก็สามารถโทรสอบถามได้หน้าต่างเป็นหน้าต่างแบบบานสไลด์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้ฮะ ทำไว้ครับยังไม่ สมบูรณ์เท่าไหร่ครับ บันไดอยู่ช่วงกลางนะครับ ช่วงละ3 เมตร 50นะครับหมายถึงว่าหน้าบ้านกว้าง7นะครับแบ่ง2กลางนี่ก็3 เมตร 50แล้วทำบันไดขึ้นตรงนี้ประมาณเมตร 20นะฮะเมตร 20ที่เหลือก็เป็นระเบียงหมดเลย นี่ฮะท่านผู้ชมดูนะ บ้านทรงโมเดิร์นครับไฟพร้อมเลยนะฮะใส่ไฟมาให้เรียบร้อยครับ3ขั้นบันไดฮะขึ้นแบบนี้นะฮะก็ขึ้นไปทางระเบียงนะครับ ขึ้นไปทางภายในฮะ ก็พอขึ้นมาถึงก็มองไปทางนู้นก็เป็นระเบียงฮะอันนี้วางโต๊ะได้วางเก้าอี้ได้นะฮะ เป็นลูกกรงฮะฝั่งนี้ครับมองไปทางด้านขวาครับเป็น มานั่งครับมานั่งก็ฝั่งนี้ด้านหน้า3 เมตร 50ด้านข้างก็2 เมตร นะครับ นะ นี่คือบ้านอีกหลังหนึ่งที่เอามาฝากครับ นี่ฮะฝ้าเพดานเนอะดูก่อน นี่ ห้องนอนมี2ครับ แบ่งเป็นห้องรับแขก1ฮะเข้าทางนี้นะประตูใหญ่นะ อันนู้นเป็นหน้าต่างไม่เข้าไม่ได้ห้องนอนก็ต้องเข้าจากห้องรับแขกห้องนี้ฮะ การตีภายในก็ตีแบบแนวตั้งฮะมีประตูเปิดไว้ด้วยนะเนี่ย นะครับยังไม่แล้วเสร็จแค่นั้นเองหน้าต่างก็สไลด์ฮะ อนุประตูเปิดไปห้องนอนนะอันนี้ห้องรับแขก นะครับ1ระเบียงครับ ตามหน้าบ้านเลยฮะ1ห้องรับแขกแล้วก็1ห้องนอนนะ ตีฝ้าเพดานอย่างที่เห็นนะครับนี่ระบบไฟทำมาเรียบร้อยแล้วครับ เปิดประตูเป็นประตูสไลด์เหมือนกันเข้าห้องนอนครับ3 เมตรคูณ3 เมตร 50นะครับแต่ละห้อง2ห้องเนี่ย นี่ฮะท่านผู้ชมดูนะสวยงามอีกอย่างนึงนะ โอเคครับนี่คือบ้านทรง โมเดิร์นนะครับ ขอบคุณนะครับที่ดูคลิปกิตินะครับตอนนี้หาบ้านยากมาก นะครับวันนี้ก็มานครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ หากใครสนใจก็ โทรตามเบอร์หน้า2ครับผมไม่ทิ้งเบอร์ไว้โทรศัพท์นะครับสรุปครับบ้านหลังนี้ฮะหน้ากว้าง7ลึก5ระเบียง2คูณ7นะแล้วก็ห้องนอน2ห้องนอน3เมตร50คูณ3เมตรนะครับ บ้านทรงโมเดิร์นอีกหลังหนึ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กิตติด้วยวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ